สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ คือเหมือนมันจะเพิ่งบูมมากๆ ใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นความฝันของมนุษย์มานานมากเลยนะ ที่อยากจะสร้างเครื่องจักรคิดได้
ใช่ครับ ประวัติศาสตร์มันยาวนานกว่าที่หลายคนคิด แล้วก็มีช่วงรุ่งเรืองสลับกับช่วงซบเซา ที่เราเรียกว่า AI Summer กับ AI Winter นะครับ แต่วงจรพวกนี้แหละที่มันผลักดันให้เกิดการพัฒนามาเรื่อย
น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาไล่เลียงดูกันเลย ตั้งแต่แนวคิดแรก ๆ ยุค 1940 นู่นเลย ไปจนถึงยุคปัจจุบันที่ AI ไม่ใช่แค่คิดตามที่เราป้อน แต่สร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ได้เองเลย ที่เรียกว่า Generative AI
ๆ ถูกต้องครับ เราจะพยายามดูภาพรวมให้เข้าใจง่าย ๆ พร้อมตัวอย่างว่าเออทุกวันนี้เราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน
งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดเลยนะคะ ยุคบุกเบิก 40-50 ที่มีคำถามสำคัญจาก Alan Turing ว่า เครื่องจักรคิดได้ไหม แล้วก็มี Turing Test เกิดขึ้น อันเนี้ยถือเป็นจุดสตาร์ทเลยหรือเปล่าคะ
เป็นประกายความคิดที่สำคัญมาก ๆ ครับ แต่ถ้าพูดถึงคำว่า artificial intelligence จริง ๆ เนี่ยมันเกิดในการประชุม Dartmouth Workshop ปี 1956 ครับ เป็นการรวมตัวของนักวิจัยที่เชื่อว่าความคิดเนี่ยมันจำลองได้ด้วยเครื่องจักร
อ๋อค่ะ
แล้วก็วางรากฐานงานวิจัยกันตอนนั้น แต่ก่อนหน้านั้นนิดหนึ่งมีตัวอย่างที่น่าทึ่งมาก คือโปรแกรมเล่นหมากฮอสของ Arthur Samuel ปี 1952 มันเรียนรู้กลยุทธ์เองจนเก่งกว่าคนสร้างซะอีก
โห สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าไอเดียเรื่อง Machine Learning นี่มีมานานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ มีมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย แต่พอเข้ายุค 60 ถึง 80 เนี่ย กระแสหลักมันเทไปทาง Symbolic AI หรือที่เรียกกันว่า GOOFI มากกว่า
GOOFI คือ Good Old Fashioned AI ใช่ไหมคะ ที่เน้นการป้อนกฎเกณฑ์ตรรกะแบบถ้าแล้วเข้าไปเยอะ
ครับผม เหมือนพยายามสอนคอมให้คิดเป็นเหตุเป็นผลแบบมนุษย์เป๊ะๆ ยุคนั้นก็มีพวกแชทบอท ELIZA หรือหุ่นยนต์ Unimate ในโรงงาน
แต่ก็ไปต่อไม่ได้ไกลมากนัก
มันไปชนกำแพงครับ คือพอปัญหามันซับซ้อนมากๆ เนี่ยจำนวนทางเลือกที่เป็นไปได้มันเยอะมหาศาลเลย คอมยุคนั้นเอาไม่อยู่ครับ ที่เรียกว่าปัญหา combinatorial explosion
อืมหืมนึกภาพออกเลยค่ะ
บวกกับตอนนั้นอาจจะมีการให้คำสัญญาที่ดูเกินจริงไปหน่อย มันเลยทำให้เกิด AI Winter ครั้งแรกขึ้นมาครับ มีการตัดงบวิจัยกันเยอะเลย
แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้กันใช่ไหมคะ เห็นว่ามีระบบผู้เชี่ยวชาญหรือ Expert Systems เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ อย่าง MYCIN ที่ช่วยวินิจฉัยโรคติดเชื้อ ก็คือพยายามเอาความรู้เฉพาะทางมาก ๆ ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์
มันก็พอแสดงให้เห็นว่า เออ AI มันทำประโยชน์ได้นะ
แต่ก็มีปัญหาอีก
ปัญหาใหญ่เลยครับ คือคอขวดในการได้มาซึ่งความรู้หรือ knowledge bottleneck การจะดึงความรู้ละเอียดละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ มาใส่ระบบเนี่ยมันยากมาก ช้ามาก
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งนี่แหละครับ เป็นแรงผลักดันสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ในช่วงยุค 90 เข้าสู่ยุค Machine Learning หรือ ML
ที่เปลี่ยนจากการป้อนกฎมาเป็นการป้อนข้อมูลกับคำตอบ แล้วให้คอมพิวเตอร์หากฎเอง
ถูกต้องครับ เหมือนเปลี่ยนวิธีสอนให้เรียนรู้จากตัวอย่างเยอะ ๆ แทน ซึ่งเทคนิคสำคัญที่ทำให้มัน work มาก ๆ คือ back propagation ครับ มันเป็นนกลไกให้โครงข่ายประสาทเทียมหรือ neural network เนี่ยปรับปรุงตัวเองได้เมื่อเจอข้อมูลผิดพลาด
อ๋อ ยิ่งเรียนยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างที่เห็นชัด ๆ จากยุค ML ก็เช่น ระบบกรองอีเมลขยะที่มันเรียนรู้ลักษณะของสแปมจากอีเมลจริง ๆ หรือพวก OCR ที่อ่านตัวหนังสืออ่านลายมือได้แม่นขึ้นเยอะ
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือยุค Deep Learning ประมาณปี 2010 เป็นต้นมา อันนี้คือการก้าวกระโดดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจัยหลักๆ ก็คือ 1. เรามีข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data 2 คือพลังประมวลผลจาก GPU ที่มันเหมาะกับการคำนวณแบบขนานมากๆ เร็วกว่า CPU เยอะเลยสำหรับงาน AI
ค่ะ แล้วก็มีอัลกอริทึมใหม่ ๆ ด้วย
ครับผมหมุดหมายสำคัญจริง ๆ คือปี 2012 ตอนที่ AlexNet ซึ่งเป็น Deep Neural Network เนี่ยชนะการแข่ง ImageNet ขาดลอยเลย
การแข่งจำแนกรูปภาพระดับโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชัยชนะครั้งนั้นมันพิสูจน์ให้เห็นว่า Deep Learning เนี่ยมันมองเห็นหรือหารูปแบบที่ซับซ้อนในข้อมูลได้จริง ๆ หลังจากนั้นก็บูมเลยครับ การใช้งานที่เราเห็นทุกวันนี้ ทั้งการรู้จำใบหน้าบนมือถือ การรู้จำเสียงพูดใน Siri Alexa หรือ Google Assistant การแปลภาษาที่มันดีขึ้นมาก ๆ เนี่ยมาจาก Deep Learning ทั้งนั้น
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันที่ร้อนแรงสุดๆ คือ Generative AI ตั้งแต่ประมาณปี 2017
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญคือสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Transformer กับกลไกที่เรียกว่า Self Attention
มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ลองนึกภาพเวลาเราอ่านประโยคยาวๆนะครับ สมองเราจะรู้เองว่าคำไหนมันสัมพันธ์กับคำไหน หรือคำไหนสำคัญเป็นพิเศษเพื่อให้เข้าใจความหมายทั้งหมด Self attention ก็คล้ายๆกันครับ มันช่วยให้โมเดลเข้าใจบริบทที่อยู่ห่างกันมากๆ ได้ดีขึ้นเยอะเลยทำให้เราสร้างโมเดลภาษาขนาดใหญ่มากๆ หรือ LLMs อย่างพวก GPT Gemini อะไรพวกนี้ได้
อ๋อ ที่มันตอบคำถามแต่งเรื่องเขียนโค้ดได้สารพัดนี่เอง
ครับ โมเดลพวกนี้มันเรียนรู้จากการเดาคำถัดไป บนข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมหาศาล ผ่านการฝึกหลายขั้นตอนมาก ๆ จนมันเกิดความสามารถใหม่ ๆ ขึ้นมาเอง ที่เราเรียกว่า emergent abilities เช่น การให้เหตุผล การสรุปความที่เราไม่ได้สอนมันโดยตรง
ซึ่งการใช้งานนี่ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะคะ อย่างเรื่องส่วนตัวเนี่ยใช้ช่วยวางแผนเที่ยว คิดเมนูอาหาร สรุปบทความ หรือให้ช่วยอธิบายเรื่องยากๆ นี่สะดวกมาก
จริงครับ ส่วนในที่ทำงานนี่ก็สารพัดประโยชน์เลย ตั้งแต่ช่วยร่างอีเมล สรุปการประชุม ช่วยคิดไอเดีย หรือพวก Copilot ที่ช่วยโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดนี่ก็ใช่เลย
แล้วนอกจากเรื่องภาษาก็มีโมเดลสร้างภาพด้วยใช่ไหมคะ พวก Stable Diffusion Midjourney
ใช่ครับ พวกนั้นใช้เทคนิคที่เรียกว่า diffusion models หลักการคร่าวๆ คือ เหมือนมันเรียนรู้จากการค่อยๆ ทำให้ภาพมันเบลอหรือมี noise แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำให้มันกลับมาชัดเหมือนเดิม พอมันเก่งมากๆ ก็สร้างภาพใหม่จากข้อความที่เราป้อนเข้าไปได้เลย text to image
ล่าสุดเห็นว่ามี text to video ด้วยอย่าง Sora ของ OpenAI
ครับ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก คือสร้างวิดีโอจากข้อความได้เลย แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่บ้างนะครับ เรื่องความต่อเนื่องสมจริงของเหตุการณ์ในวิดีโอ แต่ศักยภาพในการนำไปใช้ด้านการตลาด บันเทิง การศึกษานี่สูงมาก
มองไปข้างหน้ามีอะไรที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษคะ
เป้าหมายใหญ่ในวงการวิจัยก็คือ AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่มีความสามารถระดับมนุษย์เลย ซึ่งอันนี้ยังอีกไกลครับ แล้วก็มีความท้าทายเยอะมาก ทั้งเรื่องสามัญสำนึก การเรียนรู้ไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเริ่มใหม่หมด และที่สำคัญมากๆ คือปัญหา alignment
Alignment คือการทำให้ AI มันทำตามเป้าหมายของเราเหรอคะ
ใช่ครับ คือทำให้เป้าหมายของ AI มันสอดคล้องกับคุณค่าและสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ทำอะไรที่อาจจะเป็นอันตรายโดยไม่ตั้งใจ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่มากครับ
แต่ถ้าเอาที่ใกล้ตัวกว่านั้นล่ะคะ
ที่ใกล้ตัวกว่านั้นก็น่าจะเป็นพวก multimodal AI ครับ คือ AI ที่เข้าใจข้อมูลหลาย ๆ แบบพร้อมกัน ทั้งภาพ เสียง ข้อความวิดีโอ แล้วก็ AI agents ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวทำงานซับซ้อน ๆ แทนเราได้แบบอัตโนมัติมากขึ้น
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลกระทบต่อสังคมเยอะมากเลย ทั้งเรื่องงาน เรื่องความเหลื่อมล้ำ หรือแม้แต่เรื่องการกำกับดูแล
แน่นอนครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ
สรุปแล้วการเดินทางของ AI นี่มันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ จากแค่แนวคิดในกระดาษมาสู่เครื่องมือที่เราใช้กันจริง ๆ ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ พลังของมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก ซึ่งก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบของเรา ที่ต้องพัฒนามันอย่างรอบคอบ ให้มันปลอดภัย เป็นธรรม และเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติจริง ๆ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าเร็วขนาดนี้ เราทุกคนจะร่วมกันกำหนดทิศทางของ AI ที่ทรงพลังนี้ยังไงดี ให้มันขับเคลื่อนไปในทางที่เป็นประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงทั้งความสามารถและก็ความปลอดภัยไปพร้อม ๆ กัน อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะคะ